อ่าครับบัตรบรรยากาศลงหนองครับซื้อบัตรแล้วครับบัตรเตรียมการจองที่ครับพี่น้องบัตรโอ้ให้บัตรแรกบัตรครับ บัตรละพันครับวันนี้ น้องเมาครับน้องเมาครับ เหลือคือเก่าครับแถวร้อยเอ็ดมันนี่เหมือนครับบรรยากาศรอบน้องพี่น้อง มึงว่าครับ ซื้อบัตรแล้วกับลงพร้อมกันครับพี่น้องมา บัตรละพันครับ บัตรเอียงกว่าบัตรน้องว่า
บ้านหัวงัว
บ้านหัวงัวครับ อำเภอ
ฮะ อำเภอจังหัน
บ้านหนองงัวอำเภอจังหารครับจังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่าครับมื้อนี้อยู่เขตร้อยเอ็ดครับมื้อนี้ ครับบรรยากาศรอบหนองครับผู้นำทีมงานเชฟรีตาตะพันคือเก่าครับ นะครับบุกสุดเฮียงัดฟังครับติดต่อเพิ่นได้ครับ มักเฮียทีเฮียห่างติดต่อเพิ่นได้ครับนี่ สูตรงัดฟังครับสูตรงัดฟังที่พ่อว่ามื้อนี้
ลงหนองบ้านหัวงัวเด้อครับมื้อนี้มามัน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 
มันครับ เลิกบ่ครับน้ำเลิกวะ โอ้น้ำเลิกครับมาสี่เมตรห้าสิบครับมาแตะอุบลด้วยครับนั่น เซียนอุบลครับ
ฮะ
สี่ร้อยกว่าโลครับคุณว่าขี่รถมาแตะอุบลครับนี่ครับ คือเก่าครับยังได้ได้จันมาคือเก่าน่ะ
เสียนตี <laughs> ตื่นตื่นว่าซั่น น้องมื้อนี้
น้องหันครับน้องหันคือเก่าครับมันนี่
ตัวละพัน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 
โอ้มันนี่ห่างครับมันนี่มัน ครับพื้นที่มีแง่เข้าไปอีกครับพี่น้องทางหุ่นครับ บรรยากาศร่มรื่น ป่าไม้อ้อมน้องครับพี่น้อง ครับเจียนตีครับ เอาบังงัดบังใส่ก้อนเด้อเฮา จะเบิ่งเห็นแรกนำกันนะครับเด้อสิมานบ่ ตั้งกล้องบรรยากาศริมหนองเลยพี่น้องมึงเลยเลยครับ หาตั้งกล้องจุ่มน้ำมึงเดียวเลยพี่น้อง ครับ
เห็นว่าคนลงกลางเขาฟังตัวปลา
พุ่นครับโอ้บอดนะครับพี่น้องมึงเลยครับบอดนะพุ่น โอ้ยน้ำหันอยู่เลยพี่น้องบาทเนี่ย น่าจะใกล้จะลงแล้วครับพี่น้องบาทเนี่ย นะครับแฟนกีฬาทั้งหลายครับ กีฬาชนิดหนึ่งพี่น้องถึงแค่ครับ ช่วงนี้หาน้องลงยากพี่น้องเอ้ย มันหนาฝนพร้อมครับ ฝากไหนสร้างพี่เฮา เอาจักโลมันนี่ สร้างพี่กับมาเด้อนี่ครับสร้างพี่ครับ ลงมือกล้องเด้อ ลงมือกล้องเด้อ เมื่อวานพอพานเด้อเจ้าเมื่อวานตายสองบ้างเด้อเจ้า ผู้นำทีมงานครับ จองกับจ้างเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> จองกับซ้ำบ่จองละ <laughs> ถือบัตรลงเลยป่ะนี่
สี่เก้า
โอ้ครับผมก็มากับมีพี่น้องบ้านสงสัยจะมามาไกลครับพี่น้อง เอาเฮียมาลงครับ ครับถ่าได้ครับถ่าได้ครับ ถ่าอีก นะ เชียงเชียงรถไถเจ้านี่ รถไถคลาสสิกเจ้าแรงดูดันไม่เกรงใจใครเจ้า รถไถไม่ขี่ตึกเหีย บ่ต้องฟ้าวครับบ่ต้องฟ้าวฮ้อนแล้ว <laughs> เอ้ย บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นดอกบ่แม่นจานรอบดอก บ่แม่นเส้นรอบดอกเว้ย มาใหม่ก็มีครับพี่น้อง ทางคนก็มาไกลพี่น้อง ต้องไปถ่ายกันคือเก่าครับ คือเก่าครับพี่น้องจันมาคือเก่านะไก่มันได้กลับมาคือเก่า เสียนเหียครับ เกมการกีฬา ชนิดหนึ่ง เอาครับห่างเหียคือพี่น้องบ้าน
นี่แหละครับฟาก ง่าไม่ไปจังไรยับไปอีกไอ้นี่ฟากเลย
ตัวหนึ่งบ่อนตัวบักง่ายนึง
ยับไปอีกยับไปอีกยับไปอีก
ครับห่างแหกันพร้อมพร้อมกันแล้วพี่น้องบาทเบิ่งบาทแรกนะครับ
นั่นละบ่อนอยู่ล้อหน้าเจ้านั่นล่ะตัวนี้
ไอ้มันหมานครับ
นั่นละลงเลยนั่น
เดี๋ยวเบิ่งแหแรกครับ โอ้ว่างแล้วครับตัวหนึ่งครับใหญ่แห้งครับผม เลยมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตามนะครับ เอาครับบาทนี้ อาจจะโดนบ่โดนแหแล้วครับเมืองไปทำกันครับที่เกมว่ามันนี่ นะครับ รอรุ่นแหแรกกันนะพี่น้องเด้อ ครับบรรยากาศรอบหนองครับ
เอาเตรียมตัวแล้วครับเตรียมตัวแล้ว แห่แรกครับเซียนตี
วางเลยครับวางเลยครับ ผูกเผาพันแล้วก็มีพี่น้อง เอาครับแพ้แรกโดนมันมันครับ โชคดีโชคมันมันมันนะ อ่าแพ้แรกมาแล้วบาน โดนบ่โดนบ่ครับแพ้แรก
ไผบ่ครับไผบ่มีไผบ่
โอ้พันพ่อป่าพ่อพ่อผ้าเหียเรียนโอ้ไพ่ขึ้นแล้วครับพี่น้อง
คุณไผบึมบึมอยู่คน
ครับไพ่ขึ้นแล้วครับ รอฟังครับไพ่ขึ้นแล้ว เริ่มไพ่แล้วพี่น้องบาน
อาเหียเบิ่นวุ่นไปคือไผครับ
จุดกลางก่อน อ่ะสร้างตีสาม
ของยัง <laughs> ของใส่
โอ้ยนับให้ โอ้ผมว่ามีป่าจากเมียดพองครับน้องนี่ วางไหน สามสองหนึ่งไป อ่าครับรุ่นแหแรกกำกันบาทพี่น้องโอ้ขึ้นแล้วครับดูฟังกับมี่ครับ อ๋อขึ้นแล้วครับโอ้ไปนนจันทร์ว่าเพิ่นอ๋อมาแล้วดึงขึ้นแล้วดึงขึ้นแล้วดึงขึ้นแล้ว
อะไรอยู่กระโห
โอ้โหเอานี่ครับดูฟังกับถือครับ ตะเพียนครับตะเพียน นะครับบงแพนนี่กันนะครับมาอื้อ แม่นแล้วครับแม่นแล้วดึงขึ้นแล้วครับ ดึงขึ้นแล้วดึงขึ้นแล้ว เอาครับดันครับสู้ครับสู้สู้โอ้โห ปลานวลจันทร์ใหญ่ครับ
เอามันตัวห่าว
ใส่ถุงมือก่อนเด้ ลงน้ำมันลงหนวดก่อน นะครับไปจะโดนปลาบึกน้องนี่แล้วน้องมีปลาบึกไงพ่อครับ อ่าเสียตีขึ้นมามางัดว่างเข้าเป็นไง งัดขึ้นมาเหมือนกันนะที่พ่อว่าครับงัดว่าง
โอ้ย นี่ พากันห้าว
สิว่าไปเลยดิ อ๋อไพ่แล้วไพ่ยังก็อ้อมเหียแถวเนาะทางตีเนาะ อ่าครับ เหียแรกครับ โอ้วางไหน ยกโซ่ ผมบ่ได้ครับบ่งัดว่างเลยเหียแรกครับมื้อนี้โอ้ครับมาแล้วครับ ศพ นวลจันทร์ครับ เยื่อดันน้ำ นะครับเราฟังกันนะ
ส่วนปลาเนี่ยยังบ่อนเสียอยู่
ทาง บึกหน่อยบ่ ตีตี อ๋อบอนตนาเลยครับนี่ใส่เข้าไปเหมือนกันนะ งัดมันขึ้นกันนะครับพี่น้อง ใส่เลยครับ เรียบร้อยเกมวะ
โอ้วันหาซ้ำ
<laughs>
ตาลงน้อง
ครับยังขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับปลาครับพี่น้อง
ไข่บึ้มบึ้ม
อ่าเส้นตีเอาขึ้นอีกแล้ว เอา
เพื่อห่าวเหีย
ขึ้นอีกแล้วสั่ง ไปยัง โอ้เหียของกันครับ บอนครับบอนบอน
พี่เหียเพิ่นอยู่ฟังเพิ่งพุ่นวันมาพี่
พี่ พี่เหียเขาอยู่ที่นี่บอนเออ เอาใส่เอาไก่เอาไปเลย ใส่มันบอนสองตัวเนาะ ไม่เห็นป่าบอน
อืม โอ้ยหวานมาพี่
พี่เห็นอยู่พี่ เหียมันอยู่พี่ปืน
นี่
อืม
น้ำมันเลิกเนาะก็ธรรมดาล่ะ
ตำ ปลากำลังเขาฟังเนาะ ฟังไหนโอ้ไม่มันจะใส่นอบาดโอ้ มาแล้วครับมาแล้ว ตอกมาถึงกับงัดว่างดอกพี่น้องเอ้ย
แต่งตัวหน้า
ปลาใหญ่ต่ำแหบ่กับแพ้นี่ นะครับรอลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง งัดขึ้นครับงัดขึ้น มีบ่ เออโอ้ยเดียดดันน้ำครับพี่น้อง
นั่นล่ะ ที่ได้ดึง <laughs> ดึงมาขึ้นมาปลดพี่ได้อยู่ ว่านว่านอยู่นั่นครับตอนนี้
ตึกแนวดีเว้ยฟัง หัวตึกเนี่ยปวดครับมานำกันครับ หากินช่วยกันพี่น้อง
ว่านพี่น้อง
เอาสร้างพี่กับเล่นน้ำเหมือนเก่าหั่นละ มาจากของมาเล่นบ่แซ่บน้ำยั่ง ต้องมาเล่นน้องครับ สามสองหนึ่งไป
เออนี่ล่ะ
เรียบร้อยเกม มาพ่อเกมตัวแล้วพี่น้อง บึกไงมันเห็นขึ้นอยู่ครับ
มีบ่บุ
เป็นว่ามีนี่ล่ะผู้จัด งานขึ้นงานขึ้นยันตีงานขึ้น ไปยังไปยังโอ้ไปยัง
เดี๋ยวให้
เขาโหเอาเอาได้บ่ครับได้บ่
ไปของเอียงอีกบัดนี้
แค่ของ
ฮะ ของเอียง
<laughs> เอาครับคืนนี้ก็คืนแล้วครับบาทนี้ เอา
พูดแพ้ผิดนอนไล่มันหันมาไล่มัน
หมันนึกเก่าครับมันได้หอดเวลาหมัน อ่ะสู่ต่อไปพี่น้อง เป็นถึงมาไกลก็เฮาดอก เป็นถึงมาตัวบนตั้งอย่างนี้
ของสายทุนจังได๋บ่เกี่ยวไว้ นั่นไผแล้วตัวนี้
โอ้เห็นกับไพ่เลยพี่น้องบ้านนะ
มันเสียอยู่
ทีมงานปลดปลาไหลถึงฟัง
โอ้ยก็ซุมจักนี่ตัว
อืม
สิตึกเอาปลาไปขาย อืมขึ้นอีกแล้วติ
โอ้ขึ้นพระที่นั่งเลยบ้าน หลังแหพร้อม
ปลายังไงนั่น
เอ้ย
คุณ
ปลาแน่ใหญ่บ่หึ
ปลาบึกไง
เมียนบ่
ปลาบึกแล้วนั่นดิ
ปลาบึกครับปลาบึกตัวแรกครับปลาบึกตัวแรก
ขยายไหม ขยายเต็มแล้วบ่
เห็นบ่
คูณสองความ
สองครับโอ้บึกใส่จากโลนี่
หกเจ็ดโลอยู่
เมียนบ่เมียนสิบอยู่บ่
อืม
ประมาณสิบกว่าโลมั้งปลาบึกตัวครับตัวแรกครับเกมแล้วครับเกมแล้ว
ตัวใหญ่อยู่เลยปลานิล
ครับ
มาฟัง
อืมมันว่าขาดแล้วพี่น้อง ถึงแห้งหน่อยครับขาดไปแล้วตัวหนึง
ใส่พีอีนะคือตรวจ
ว่าเอาหลีดใส่บ่ใส่พี่น้องเอ้ย
ปลาลีดใส่แม่ตีทั้งหลังแม่
ใส่ยักบาทกันน่ะหลีดทางพี่
นั่นตี ก็บ่ลีดวานทั้งพี่ วานออกมาทางพี่ไหม ใส่ลีดไหม
อุ้ยขึ้นอีกแล้วให้มาเราฟังไหม
นี่เดียว
ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นเราฟังเลยครับบาน ไปแล้วท่าน
บ่ยอม
โอ้ไพ่ไหมครับผมครับเง่าปานจรวดเลยบาน
ใส่ใส่วาน
นั่นเลย
ปลาบึกวะ
บึกครับบึกตัวสองครับ
นั่นโอ้ขึ้นอีกแล้ว
โอ้ครับแพ้ครับบึกไงครับบึกไง เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับซุ่มเขาแล้วเนี่ย ก้อนอยากแตกไหมพี่น้อง ซุ่มเขาใหญ่ครับก้อนอยากแตกครับบึกตัวสองครับบึกตัวสองเกมครับเกม มาแล้วครับบาทอยู่ส่วนเดียวกันนะพร้อมเลยนี่
เออเออ ใส่ใส่ลีดแหม่วันแหม่
ครับฟัง
น้ำลึกกัน
เออคือเก่าบ่น่ะ ถือ
โอ้ยว่าท่านได้วานอยู่นี่ยังบ่ถือกอยู่นี่วานมึงก่อนเนี่ยยังวานบ่ถือก
มันหนักมันบ่ออกตอน มันบ่ออก
ขาดนี่นะ เพื่อห้าสิบมันก็บ่อยู่ดอกแต่มันสิขาด
เห็นว่ามันขาดก็เจ้ามันคือนั่นขาดเชิงเลยนั่น
อืม
นั่น หลากไผ่ยาวยาวมาหาพะเยน ถือเหล้าซ้ำบาน
คนมึงเนี่ย จนปวดก็บ่ได้ แหสารอุยุอาญะบ่
เขา ใส่เต็มพ่อแหอย่างนี้ยัง
มันเหียจะปืนกันสองคน
สองสามปืนเนาะ
สองคน ปืนนี้บ่นะ
บึกบึกนี่ใส่ซ้ำอยู่บันนั่นตอน
ฮะ
ใส่ซ้ำอยู่บันนั่น น้องอิหยังอยู่ ตั้งไว้บนท้องที่เขาถือมา
บ่มีไผ บ้านเหียหนักหนากระดอดอก
บ่บ่ บ่ฟ้าว เพราะปลามันบ่หลาย เลยบ่ฟ้าว ปลานิลกำลังขึ้น
อืม
ปลาอยู่บ่ โอ้บ่ทันครับมันว่าออกบ่ทัน
จะดึงแฮงกับเพราะมันสิเรื่องขึ้น
รอลุ้นครับรอลุ้นครับ ดีด มีบ่
คือเท่าต่ำมัน
มีแล้ว
ไม่นะสิเศร้า
เกมบ่ครับเกมบ่ รอลุ้นกันนะครับ
คือบ่กลัว ได้ล่ะ ก็หู
ใหญ่บ่
เออเออ จริงเงี้ยเปิด
เออกระโหครับ
โอ้ยว่าแตะปันนี่เลย
ฝูงกระโหครับพี่น้อง
นั่นเลยอันนึง
เอาถุงมาเนี่ยจานรอง
อันนึงขึ้นขึ้นไปแล้ว
นี่หาวันยืนวันนี่ตาสี
เอาดินมาบ้าน
เออใส่
โอ้ยผมพูดไงเลยแม่ดึงเงี้ยแบบเออ
มันอยู่นี่แล้วมันไม่มีรถนี่เห็นบ่ ปลาตัวนี้มันสิวนไปอยู่นี่นะ
บ่ขันเฮาขึ้นที่ได้อยู่บ่แม่นของแต่มันถือไหล มันมันตกส่วนต่างคนต่างต่ำ
นะครับ โอ้โหครับโอ้โห
บ่หูแห้งอยู่เด้อหู
โอ้ยยังบ่อนอยู่กลางแพอยู่
ห้อง
นะ
สวยคือบ่ถือเขาบ่ที่มันตัวถือตัวกันกับตัวเพื่อนนั่นวะเพื่อนนั่นก็ขาดเด้ ตัวใหญ่
ปลาตัวนี้มันวนไปอยู่นี่ละ ดีกไว้ครับดีกไว้
โอ้ได้ขึ้นได้บ่
ว่าเอาเพิ่นได้เอาเขาตัวไม่เฮาตัวนี้ใหญ่เก่าๆครับ เปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือครับ
ที่ไล่เราเนี้ยมันพื้นว่ามันมีแต่เฮา
ครับ เสียนใหญ่ลงบาทครับ
เสี้ยนเนา
เจ้าของบักงัดว่างครับนี่ละ
นี่แหละเจ้าของหอยขั้น
เจ้าของศูนย์งัดว่างพี่น้อง อ่ะเจ้าของคนบ้านมันก็เป็นจังได แห่ปริญญาเด้นี่
เหียมีการศึกษาด้วยครับนี่
เนี่ย แหมอราชภัฏเนี่ยนี่บ่ธรรมดานะครับนี่แหจบปริญญาเนี่ยแหเพิ่น สิงัดบ่ครับบาดแต่เบิ่งนำกันเด้อบาดเปลี่ยนมือใหม่ครับ ผู้ใดก็วิตวาขาดวิตวาขาดเสี้ยนใหญ่มันได้ลงมันสิวางได้บาดนี่ เปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือบาดอ่ะครับ งัดกันลงมือกันไหนมันจักโตวะ
เมื่อวานหมัก บ่ถึกบ่
เออเรียดเริ่มขั้นเลยเรียด เริ่มขั้นนี้เด้
กูหนึ่งยันกูหนึ่งยันบอกให้ขั้นได้อยู่นี่ มึงเก็บหมักทำสามาต้มไว้ถ่ากูเนี่ย หมักทำสาไหม
เรียกว่าต้นบักหุ่งเทศว่าเพียแล้วเด้อ
เออหมักทำสากันเลยมาต้มไว้ถ่าเดี๋ยวกูสิ
แหบักพี่แหมาตึก
เดี๋ยวกูสิไปมู วันเด็ดตัวไงมันเขาเจ้าอยู่นี่ โอ้น้ำเลิกเติบเลยเด้ ปลากระโหเป็นปลาอันนี้หลาย
อันนี้มันมีบ่
มีอยู่ นั่นแหละเกี่ยวขึ้นมาแล้วน้ำฟังเก็บรายละเอียดได้บาด
แหเนาแหตึกออก
วางไหน โอ้ไผ่ในแหเขาต้นไหมนิดนิด
แหต้น
ไผ่ในแหเจ้ามันบ่
ไปในนั้นละ
อืมมั่นใจอีกแล้วเพิ่น
บ่แม่นแหที่ไปอยู่หุ่น
ถือมวยหน่อยล่ะ
ตึกแหได้บ่สามบาทบ่บูเฮาหาว
ไปยังไปกิน
กินบ้าบ่มีดอกไปกิน
นี่ มึงมา มาแรงมาเก่ารังให้เราเลยเด้อ เอาอ่อนไหม
นี่เป็นจังซี่
เอาแป้งเย็นมาหูรังให้เราเลยมาแรง <laughs> อย่ามากระจัดบอกไว้ขั้นนี่อยู่นี่ ลองฟังนี่นี่
แหบ่มัน
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน ตะเพียนใส่สวย
แหปลาตะเพียนมันเป็นได้แต่ปลาตะเพียน เอาเอา
เชียนงุ้มครับเชียนงุ้มครับมาแล้วบาดเกมแล้วใส่ฟังครับ เอาออกไหมมันเดี๋ยวเดี๋ยวที่เขาไหม
งูปลาแดง
นั่นมีหื้อหนึ่งเพราะว่าที่เขากันเด่น
ก็บักใหญ่ ผู้ใดได้
นะครับงุ้มช่วยกันบาดพี่น้อง เอามาปิดชีพกันนะสร้างตี
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องหมันอยู่แต่ว่าก็ค่อยเก็บไป
เก็บไปเรื่อยผลงานไปเรื่อยครับพี่น้องจะได้ละเอียดรอฟังครับ
เดี๋ยวสิสรุปกันคืนอีก
รูปจอดเช่นนะครับเด้อ ไปมักที่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ
พวกเพิ่นซื้อต้มเพิ่น
ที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 บ้านละพุ่น
ว่ายังแหลิด
โอ้เหียต้น
ซ่อนแหวะ
ซ่อนเลยซ่อนลีดละ นะครับ ปลาก็ได้ทุกคนนะครับพี่น้องมันนี้ ปลาบ่ได้ปลาอย่างนั้นเขาเจ้าดอกประมาณครับพี่น้อง มาที่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกล่าวว่าสวัสดีครับ